EP ที่ 6 Decentralized Finance การเงินแบบกระจายอำนาจคืออะไร ซีรีส์โง่การเงินกับ Ding Ving BTC วันนี้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเดินหาธนาคาร แต่ยังสามารถโอนทรัพย์สินได้ จัดเก็บมูลค่าได้ และทำธุรกรรมข้ามโลกได้ทันที นี่คือโลกใหม่ที่เรียกว่า DeFi การเงินแบบกระจายอำนาจ คำถามคือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin ลองนึกภาพดูการเงินดั้งเดิมต้องใช้ธนาคารเป็นตัวกลาง ทุกธุรกรรมต้องรออนุมัติ ใช้เวลาใช้ค่าใช้จ่าย ยังต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็นรายปีอีก แต่ใน DeFi ทุกอย่างทำงานบนบล็อกเชนผ่าน Smart Contract ใครๆก็เข้าถึงได้ เพียงแค่มีกระเป๋าตังค์ Wallet และอินเทอร์เน็ต มันคือธนาคารที่ไม่มีธนาคาร มันคือตลาดที่ไม่มีตลาด ทีนี้ Bitcoin มันคืออะไร มันคือเงินดิจิตอลที่ไร้ตัวกลาง มูลค่าถูกกำหนดโดยตลาดเสรี แต่ถ้าเรามีแค่บิตคอยน์อย่างเดียว มันก็ทำหน้าที่เหมือนทองคำดิจิตอล มันคือเก็บมูลค่าได้ แต่ยังไม่ได้ต่อยอดการใช้งาน DeFi จึงเข้ามาเสริมแทนที่ Bitcoin จะถูกเก็บไว้เฉยๆ เราสามารถนำเข้ามาสู่โลกการเงินไร้พรมแดน ที่ไม่ใช่แค่ถือครอง แต่ยังเคลื่อนย้ายเชื่อมต่อ ใช้เป็นพลังงานในการสร้างระบบการเงินที่ไร้ขอบเขต ทั้งการโอนและการแลกเปลี่ยน และการเข้าถึงบริการทางการเงินทั่วโลก ลองคิดดูเราอาจจะไม่ต้องเดินเข้าธนาคาร ไม่ต้องเปิดบัญชี ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องเดินหา และสกุลเงินประเทศนั้นๆ แต่เพียงแค่มือถือกับอินเทอร์เน็ต โลกการเงินก็อยู่ในมือของเราแล้ว และเพื่อนๆคิดว่า Bitcoin กับ DeFi จะมาแทนที่ระบบธนาคารได้จริงหรือ หรือยังไกลเกินจริง คอมเมนต์ไว้มาหน่อยนะครับ ผมอยากจะฟังมุมมองของเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าใจเรื่องการเงิน กดติดตามผมไว้ได้เลยนะครับ คลิปต่อไปซีรีส์โง่การเงินกับ Ding Ving BTC EP ที่ 7 Money Supply คืออะไร